ค่ะท่านผู้ชมขาฮานอยเมื่อวานเนาะ เข้าตัวกันนะคะเข้า64แล้วก็02เอา0220เข้าตัวกันนะคะ64แล้วก็2002ตัวเจาะไม่มาซ้ำนะคะให้90มา40มา20น่าเสียดายจังนี่คือผลออกนะคะเฉพาะกิจ682 34 762 40 24302 53364นะคะก็เข้าปกติแล้วก็ VIP นะคะ ตามต่อ17เมื่อวานมาเยอะมากนะคะ979มาเยอะนะคะ เอากระดาษหมด save เบอร์ save ไลท์ตรงนี้เลยค่ะ ฮานอยวันนี้นะคะวันที่17นะคะท่านผู้ชม มาดูกันว่าสูตรเราจะมาตัวไหนบ้างนะคะ ก็ลองจับดูนะคะบางท่านอาจจะจับแม่นก็ได้นะคะจับในล็อก เอามาดูกันเฉพาะกิจมาอะไรบ้าง793ให้ตามนะคะแอดเน้น19ใช่ไหม90อะไรอ่ะเนาะ ระวังด้วยนะคะ571 873 651 3 5 4 1 3 2 6 4 4 4 2 2มาดูกันนะคะ 1ก็มาเยอะอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะก็ให้1เลยนะคะเด่น1เด่น1นะคะ เด่น1รอง3นะคะ ให้ระวังที่13 13มาเยอะมาก ยาวเลยก็ได้นะคะใครทุนเยอะนะคะ กัน42ให้แค่นี้นะคะวันนี้ ฮานอยวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะวันที่17เนาะ จะล็อกเฉพาะกิจนะคะก็ มีเลยนะคะ พิเศษ ปกติ VIP นะคะลองจับดูนะคะ เด่นนะคะให้ที่1นะ รองนะคะ3ก็13นะคะอันนี้ตัวกัน4224นะคะท่านผู้ชม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสักนิดนะคะ แนวทางฮานอยวันนี้นะคะวันที่17กุมภานะคะ2566นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์